สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับหมากต้นนี้อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับแต่วันนี้นะครับก็พยายามที่จะเด็ดใบออกนะครับเพื่อ ที่จะเอาส่วนเกินนะครับที่อยู่ตาม ส่วนของข้อพับต่างๆบริเวณนี้บ้างอะไรบ้างนะครับซึ่ง เราไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้กิ่งหรือข้อเนี่ยบวมขึ้นนะครับสำหรับไม้ต้นนี้นะครับก็ เริ่มมีการควบคุมสเกลนะครับ ซ้ายขวาบนล่างนะครับก็พยายามที่ปรับปรุงเรื่องของสเกลนะครับวันนี้ก็เห็นรายละเอียดที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของกิ่งต่างๆนะครับวันนี้ก็เอาเพื่อนๆรับชมก่อนนะครับก่อนที่ใบมันจะเต็มนะครับผมก็ทำการตัดแต่งในลักษณะนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยครั้งนะครับเพื่อที่จะให้มันสร้างรายละเอียด ที่มากพอสมควรนะครับที่ปลายของแค่นี้เท่านั้นนะครับส่วนบริเวณ เมนต่างๆเนี่ยเราจะไม่เอาอะไรไปบดบังนะครับเพราะว่ามันจะได้เห็นโครงสร้างต่างๆที่เราสร้างไม่ว่าจะเป็นการวางตำแหน่งของกิ่งเมนหรือส่วนต่างๆที่เรียกว่าเมนนะครับเราก็จะไม่ไปบดบังในลักษณะนั้นนะครับส่วนตรงนี้ก็เดี๋ยวจะต้องเอาออกนะครับเพียงแต่ยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นเฉยๆแค่นั้นเองนะครับว่ามันคือส่วนเกินนะครับไม่ควรที่จะเก็บมันไว้นะครับมันจะทำให้ข้อตรงนี้บวมนะครับพยายามที่จะสร้างอาหารบริเวณนี้ด้วยกิ่งต่างๆที่มากขึ้นมันก็จะทำให้ข้อบวมได้นะครับ ก็สำหรับหมากต้นนี้นะครับก็ใช้ระยะเวลาสร้างพอสมควรนะครับเพื่อนๆครับ ก็ จะพยายามอัปเดตให้เพื่อนๆชมไปเป็นระยะระยะแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคนที่ติดตามหมากต้นนี้หรือชมหมากต้นนี้ก็จะรู้เทคนิคต่างๆนะครับ ว่าผมมีการสร้างรายละเอียดยังไงนะครับและขั้นตอนในการสร้างด้วยเหตุด้วยผลนะครับหลายๆปัจจัยนะครับในการสร้างไม้ต้นนี้นะครับถ้าจบแล้วเพื่อนๆก็จะได้มีความรู้นะครับเพราะว่า ได้กลับไปสร้างไม้ของตัวเองได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับถ้าเกิดว่าเราทำตามขั้นตอนนะครับตามมาตรฐานของมันนะครับถึงแม้จะไม่ได้ไปประกวดก็ตามแต่นะครับแต่พยายามที่จะสร้างให้มันอยู่ในรูปของสเกลนะครับแล้วก็สัดส่วนที่พอเหมาะนะครับ แล้วก็เรื่องของการเปิดช่องไฟต่างๆนะครับหลายๆอย่างหลายๆปัจจัยนะครับซึ่งสามารถที่จะนำมาประกอบร่วมกันได้นะครับ เป็นไม้บอนไซต้นต้นหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่า มีการข้ามขั้นตอนไปขั้นตอนหนึ่งมันก็จะทำให้ไม้นะครับ ได้รับความเสียหายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สเกลไม่ได้พุ่มเกิน อะไรประมาณนี้นะครับ ข้อบวมหรือต่างๆนานาหลายๆสาเหตุหลายๆปัจจัยนะครับ ก็ต้องศึกษานะครับเพื่อนๆครับ ก็หยิบจับทำกันได้นะครับ ก็ทำตามความเข้าใจก็ได้ แต่ว่าจะสวยหรือไม่สวยก็ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในคำว่าสวยเนี่ยมันก็ แฝงไปด้วยเรื่องของมาตรฐานด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่คิดอะไรสร้างไปเพื่อเหตุผล ตามใจเราความรักความชอบใจความถูกใจของเราก็สร้างได้นะครับ ไม่มีอะไรกำหนดกฎเกณฑ์นะครับ ก็ ในที่ผมพูดนี้หมายถึงเรื่องของการควบคุมเรื่องมาตรฐานนะครับ การสร้างจังหวะต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะ ทำให้มันถูกต้องได้นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับเพื่อนๆ ก็มันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในอนาคตต่อไปที่จะมาแก้ไขให้มันได้มาตรฐานนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ทำได้ก็ทำไปก่อนนะครับ อย่างเช่นต้นนี้ถ้าเกิดว่าผมทำไม่ได้มาตรฐานปุ๊บเนี่ยในอนาคตเนี่ยผมมีการ ทำใหม่นะครับทำใหม่สร้างใหม่หรือส่วนต่างๆปุ๊บเนี่ยมันเสียเวลานะครับฝ่า แต่ละกิ่งหรือแต่ละจังหวะมันจะเท่าเทียมกันหรือเสมอกันเนี่ยใกล้เคียงกันเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็ต้องใช้เวลานานนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับ เรามีการสร้างใหม่นะครับ เนื่องจากว่า หมาหรือแมวก็ไม่เข้าใจนะครับทำตรงนี้หักไปนะครับ ก็เลี้ยงตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเลี้ยงด้วยดินนะครับ ก็เลี้ยงไว้ เป็นเดือนนะครับ 2-3 เดือนนะครับ ได้แค่นี้เองนะครับ เพื่อนๆครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ถ้าไม้มันอยู่ในกระถางปุ๊บเนี่ยมันก็จะใช้ระยะเวลามากกว่าที่มันอยู่ตรงดินในลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ตรงจุดที่ผมยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ถึงแม้ทำกระดินก็ใช้ระยะเวลานานพอสมควรเหมือนกันนะครับ กว่าจะได้ ขนาดของตรงนี้นะครับ ใกล้เคียงกับตรงนี้นะครับ แต่ถ้าดูดีๆปุ๊บเนี่ยมันยังไม่ใกล้เคียงนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ เพื่อนๆรับชมตรงนี้ก่อนนะครับ มันก็ยังไม่ใกล้เคียงนะครับ ก็ ตัดออกก่อนนะครับ เพราะว่า เราต้องการที่ จะสร้าง กิ่งในชั้นต่อไปในชุดต่อไปที่ตรงนี้กับตรงนี้ต่อนะครับ สร้างไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่า ลักษณะของไม้เนี่ยถ้าตีสเกลปุ๊บเนี่ยมันจะประมาณนี้ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ช่วงนี้มันยังโล่งอยู่ ถ้าตีเสมอกันในลักษณะนี้นะครับ ช่วงนี้ยังโล่งอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องเอาตัวเนี้ยมาสร้างชั้นอีก2ชั้นนะครับ เพื่อที่จะให้ชั้นล่างสุดอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ได้ระยะเขตตรงนี้นะครับ ส่วนชั้นที่2ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะสร้างระยะห่างไม่ให้ไม้มันดูโล่งไปนะครับ ก็หลายปัจจัยนะครับในการสร้างไม้นะครับ ขึ้นอยู่กับตัวผู้สร้างนะครับ ก็ชุดล่างนี้ก็ มีการไว้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่า ไม้ชุดนี้มันจะดูโล่งไปนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตรงนี้ถ้าไม่มีชุดนี้นะครับ มันจะโล่งไป ดังนั้นเนี่ย หาอะไรมาประกอบร่วมตรงนี้ก่อนนะครับ ตัดออกเนี่ยมันง่ายนะครับ แต่สร้างเนี่ยมันใช้เวลา นานพอสมควรนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็สร้างไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่า ในอนาคตเราดูแล้วนะครับ ก็ครูบาอาจารย์นะครับ หรือว่า ผู้คนส่วนใหญ่นะครับประเมินสถานการณ์หรือ ลงความคิดเห็นว่ากิ่งนี้ไม่สมควรเอาไว้เนี่ยเราก็ตัดออกทีหลังได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ในมุมกลับกัน ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าตรงนี้มันโล่งไปปุ๊บเนี่ยเราเสียเวลาสร้างชุดนี้อีกพักใหญ่เลยนะครับเผลอๆเนี่ย ประมาณ 4-5 ปีนะครับกว่าจะได้นะครับ เพราะว่าชุดนี้ในกระถางนานนะครับ ขนาดตรงนี้นะครับสร้างตรงดินเนี่ยยังใช้ระยะเวลาประมาณ 5-6 ปีนะครับสำหรับต้นนี้นะครับในการวางโครงสร้างต่างๆของต้นนี้นะครับ สำหรับต้นนี้นะครับก็ สักระยะหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยว ดูจังหวะก่อนนะครับ ให้ไม้มันเต็มฟอร์ม แล้วก็สร้างส่วนที่เหลือปุ๊บเนี่ยเสร็จสิ้นปุ๊บเนี่ยผมก็จะทำขุด ไม้ตัวนี้ขึ้นไปพักเลี้ยงในกระถาง1 ปีนะครับ เพื่อที่จะให้รากเนี้ยซากฟอยสร้างแน่นเต็มกระถางใหม่นะครับ กับพื้นที่ที่มันอยู่ใหม่นะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยๆปรับกระถางไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะครับกว่ามันจะ ได้ที่เหมือนกับไม้ที่อยู่ในกระถางในลักษณะนี้นะครับ ขนาดพวกนี้นะครับสร้างค่อนข้างนานนะครับ ยังไม่ไปถึงไหนเลยนะครับ พวกนี้สร้างนานมากนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสนะครับ สร้างที่ดินจะดีกว่านะครับเพื่อนๆครับ แต่วันนี้ก็ มาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นวันหยุดของผมนะครับ ก็ ว่างๆก็ช่วงเย็นก็ทำไม้ไปนะครับ หลายๆต้นนะครับ แล้วก็ ตัดต้นไม้บริเวณสวนด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะทำไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับ ก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะครับ เพราะว่าอายุเราก็เยอะแล้วนะครับ 40 กว่าแล้วนะครับ ก็หักโหมไปมันก็ไม่ดูไม่ดีนะครับ เดี๋ยว กระทบกระเทือนกับร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งแล้ว มันมีปัญหาเนี่ยมันจะยืดเยื้อแล้วก็ยาวทำให้เราไม่ได้งานไปอีกนานนะครับ ดังนั้นเนี่ยประเมินสถานการณ์ร่างกายของเราด้วยนะครับ ก็กลับมาที่บอนไซอีกแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ก็ ไม่มีอะไรยากและก็ไม่มีอะไรง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ การสร้างส่วนต่างๆนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะทำไม้ในรูปแบบของตัวเองนะครับ เดี๋ยวนี้มันก็ มีหลากหลายอาจารย์นะครับ ก็ ใหม่เก่าก็ปะปนกันไปนะครับก็มีแนวคิดแนววิธีการสร้างไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่ซ้ำใครนะครับก็ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับชื่นชอบชื่นชมผลงานของอาจารย์ท่านไหนนะครับ ก็เก่งทุกอาจารย์นะครับก็ไปติดตามแล้วก็เรียนรู้จาก ครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นใน YouTube บ้างนะครับหรือว่าจะเป็นในสนามประกวดบ้างแล้วก็ตามพื้นที่ต่างๆบ้างนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะไปขอความรู้นะครับหรือศึกษาหาความรู้ได้จากตรงนั้นนะครับ ก็ อาจารย์ก็ไม่น่าจะห่วงวิชาอะไรสักเท่าไหร่นะสมัยนี้นะครับไม่เหมือนกับสมัยก่อนนะครับเพราะว่าการเล่นไม้บอนไซนะครับตอนนี้มันก็ดูหลากหลายแล้วนะครับเพื่อนๆครับ มันก็ไม่มีรูปทรงที่จำเจอย่างเช่น ทรงต้นนะครับเอนชายรูปทรงเก่าๆนะครับเดี๋ยวนี้ก็ จะคงยึดรูปทรงนั้นไว้อยู่นะครับเพียงแต่ในการสร้างรายละเอียดหรือส่วนต่างๆเนี่ยมันจะ มีการสร้างไม้ที่แตกต่างกันออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการม้วนกิ่งบ้างนะครับหรือว่า ก็หลายขั้นตอนนะครับผมก็ยกตัวอย่างไม่ได้นะมันเยอะมากนะครับก็มีการสร้างไม้โดยการแก้ไขปัญหาโดยการทำไม้ในลักษณะที่ เอาไม้กิ่งอื่นนะครับมาทดแทนในกิ่งที่ มันขาดหายไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับก็ เป็นในส่วนของการแก้ไขปัญหานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างไม้ที่มันไม่ได้มีกิ่งตามต้องการนะครับก็นอกจากการทาบแล้วการเสียบกิ่งแล้วก็ยังมีวิธีอื่นๆอีกนะครับในการ ทำตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับเราสามารถที่จะประยุกต์ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่า เรา พึงพอใจตรงไหนนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของไม้นะครับไม้มันจะ ให้ตาและตำแหน่งตรงไหนนะครับที่จะสามารถที่จะเอามาแก้ไขหรือเอามาซ่อมแซมหรือจะใช้ต่อในอนาคตอันนี้มันก็หลายปัจจัยนะครับไม่ใช่ว่ามันอยู่ที่เราอย่างเดียวนะครับมันอยู่ที่ความสมบูรณ์แบบของไม้ด้วยนะครับที่จะให้กิ่งมาในลักษณะไหนนะครับเพื่อนๆครับก็หลายปัจจัยนะครับเพื่อนๆก็ต้องไปเรียนรู้กันเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พูดถึงไม้ต้นนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็ถ้ามีอะไรแปลกใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook หรือช่องทางของ YouTube นะครับช่องทางของ YouTube เนี่ยก็จะชื่อช่องลุงหนวดหวดบอนไซ Channel นะครับก็ เอามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องบอนไซและก็การดำเนินชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำอาหารด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของการตกปลาดำรงชีพอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็การเป็นอยู่หรือมุกต่างๆหรือพวกประเภทต้นไม้พวกกล้วยไม้บอนไซหรือไม้อื่นๆต่างๆนานานะครับเพราะว่าผมก็ ชอบแนวๆนี้อยู่นะครับก็ยังจับจุดไม่ได้นะครับว่า ในช่องที่ทำนี้เราจะสามารถที่จะทำอะไรให้ถูกใจใครสักคนหรือกลุ่ม คนกลุ่มหนึ่งก็ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยบางที่บางคนก็ทำแบบง่ายๆแต่ยอดวิวก็เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็มีนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เป็น ความรู้ดีๆเป็นสิ่งดีๆที่เพื่อนๆถ่ายทอดออกมานะครับผมก็ ยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านที่มียอดวิวสูงๆนะครับก็ไม่ไปแข่งขันนะครับก็ ทำได้เท่าที่ทำก็แล้วกันนะครับก็ทำไปเรื่อยๆนะครับก็คลิปเราก็ไม่ได้ไปเร่งรีบว่าคนจะต้องดูเท่าไรแต่ถามว่าคนดูเยอะดีไหมมันก็ดีนะครับมันก็ชัดเจนดีนะครับกับสิ่งที่เราทำณปัจจุบันแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนไม่ดูก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ยังคงสามารถที่จะทำตรงนี้ถ่ายทอดความรู้ในส่วนต่างๆที่เรารู้นะครับไม่ว่าเราจะมาได้ความรู้จากที่อื่นจากครูเคหรือจากที่ครูบาอาจารย์ต่างๆหรือสิ่งที่เราพบเห็นเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆรับชมหรืออะไรอย่างงี้ต่อได้นะครับจะได้มีความรู้ไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับแต่วันนี้ก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับค่อนข้างที่จะทำคลิปค่อนข้างนานแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามและให้กำลังใจผมนะครับก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับจะดีหรือไม่ดีก็ถ่ายทอดกันต่อไปนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับเพื่อนๆครับ